มันเริ่มจากคำพูดสั้นๆ ของประธานาธิบดีทรัมป์ที่หลายคนตอนนั้นยังคิดว่า เขาแค่พูดเล่น เรากำลังได้เงินมหาศาลจากภาษีนำเข้า และเรากำลังพิจารณาที่จะแจกคืนบางส่วนให้ประชาชน และไม่กี่วันต่อมา ร่างกฎหมายชื่อ American Worker Rebate Act ก็ถูกเสนอจริง ๆ เช็คเงินสด หกร้อย ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท สำหรับคนอเมริกันที่มีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี หรือราว สองจุดสี่เจ็ด ล้านบาท หรือถ้าเป็นคู่สมรสรวมกันไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ สี่จุดเก้าห้า ล้านบาท และถ้าคุณมีลูกสองคนคุณก็ได้อีก หกร้อย บวก หกร้อย รวมทั้งหมด สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ หรือเกือบ แปดหมื่น บาท ฟังดูเหมือนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ไม่ใช่เลย นี่ไม่ใช่stimulus check แบบที่เคยแจกตอนโควิด นี่ไม่ใช่เงินกู้ หรือการพิมพ์เงินแบบ คิว อี แต่นี่คือเงินที่เก็บมาได้จริง จากภาษีศุลกากร แล้วมันมาจากไหน ในปี สองพันยี่สิบห้า แค่ปีเดียว สหรัฐเก็บภาษีนำเข้าสินค้าต่างชาติไปแล้วกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดเจ็ดสอง ล้านล้านบาท และทรัมป์บอกว่าทำไมเราไม่เอาเงินก้อนนี้คืนให้กับคนที่จ่ายภาษีอ้อมๆไปแล้ว ย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากพูดตรงกันว่า สงครามการค้าไม่มีใครชนะ ภาษีศุลกากรเป็นภาษีทางอ้อม ที่จะทำให้ของแพงขึ้น เงินเฟ้อพุ่ง ผู้บริโภคเดือดร้อน และสหรัฐจะเป็นฝ่ายเจ็บเอง เพราะสินค้านำเข้าคือสิ่งจำเป็น แต่พอผ่านไป ห้า ปี แทนที่เศรษฐกิจจะล่มตลาดหุ้นกลับพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ แทนที่จะมีภาวะถดถอย กลับมีการลงทุนจากยุโรป ญี่ปุ่น เวียดนาม อินโด เข้ามาแบบทะลัก และสิ่งที่ไม่เคยมีใครพูดถึงมาก่อนกำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ประเทศต่างๆ เริ่มยอมเจรจาใหม่ ยุโรปยอมลดภาษีเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แลกกับสิทธิพิเศษด้านพลังงาน และการลงทุนในสหรัฐ มูลค่าเงินลงทุนจากยุโรปเพียงประเทศเดียวอยู่ที่ หกแสนล้านดอลลาร์ เกือบ ยี่สิบ ล้านล้านบาท และคำมั่นซื้อพลังงานจากอเมริกาอีกกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือราว ยี่สิบห้า ล้านล้านบาท ญี่ปุ่น เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย อังกฤษทุกประเทศเริ่มประนีประนอมกับภาษี สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่ตามมาคือกระแสเงินทุนมหาศาลที่ไม่ใช่จากการพิมพ์ แต่จากการบังคับให้เข้ามา นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ Tariff Diplomacy จากเดิมที่ภาษีศุลกากรเป็นเครื่องมือป้องกันสินค้า กลายเป็นเครื่องมือเรียกค่าผ่านทาง เพื่อให้ต่างชาติต้องลงทุนกลับเข้ามาในประเทศ แต่ถ้าเก็บเงินได้มากขนาดนี้ทำไมไม่เอาไปจ่ายหนี้ สามสิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ล้านล้านบาทล่ะ คำตอบสั้นๆ คือ เพราะไม่มีใครได้คะแนนเสียงจากการลดหนี้ ทรัมป์เข้าใจดีว่าการส่งเช็ค หกร้อย ดอลลาร์ถึงบ้านชาวอเมริกัน คือการซื้อใจคนอเมริกันด้วยเงินที่พวกเขาไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่รู้สึกว่าประธานาธิบดีดูแลพวกเขา และถ้าแจกได้รอบหนึ่งก็แจกได้รอบสอง นักการเมืองรู้ดีว่าคนไม่เกลียดเงินที่ได้เปล่า และภาษีนำเข้าก็กลายเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่ใช้ไปได้ไม่รู้จบ แต่นี่ไม่ใช่แค่เกมในประเทศ มันคือกลยุทธ์ใหม่ที่อาจเปลี่ยนสมดุลการค้าโลก ถ้าสหรัฐใช้เลเวอเรจภาษีนำเข้าแลกกับการลงทุนโดยตรง ประเทศอื่นๆ จะต้องปรับตัวหรือกลายเป็นผู้เล่นที่ไม่มีสิทธิ์ต่อรอง แล้วไทยล่ะ ในระบบที่แต่ละประเทศจ่ายค่าเข้าประเทศเพื่อสิทธิพิเศษ ประเทศที่ไม่กล้าเจรจาที่ไม่มีแผนภาษีสวนกลับ หรือไม่สามารถยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า จะถูกบีบให้เสียเปรียบ โดยไม่มีที่ยืน และนั่นคือสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเช็ค หกร้อย ดอลลาร์ที่จ่ายให้ชาวอเมริกัน ไม่ใช่แค่เงินแจกเล่นๆ แต่มันคือจุดเริ่มของนโยบายภาษีเชิงยุทธศาสตร์ ที่เอาความเจ็บระยะสั้น มาแลกกับพลังต่อรองระยะยาว โลกกำลังเปลี่ยน แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือใครเข้าใจก่อน มักได้เปรียบก่อน และนั่นคือเหตุผลที่คุณควรตามเกมนี้ให้ทัน เพราะมันอาจส่งผลถึงคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในไทย หรือที่ไหนในโลกก็ตาม นี่คือ stackzat เราจะเล่าให้คุณฟังแบบที่โลกไม่เคยเล่า ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.